นี่คุณเป็นประสาทอะไร หึงไม่เข้าท่า
หึงเพราะเห็นผัวของตัวเองไปอีออกับผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะไม่เข้าท่า
อย่างงี่เง่าได้ไหมฟ้ามันน่าเบื่อ หัดเอาอย่างฝนเขาบ้าง ฝนเขาทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่ง แล้วดูสภาพคุณสิอย่างกับป้าข้างบ้านผมว่านะ คุณเอาเวลาที่จ้องจับผิดคนอื่นเนี่ยไปปรับปรุงตัวเองดีกว่า คุณรู้ไหม ฝนเขาเก่งทั้งงานนอกบ้านแล้วก็งานในบ้าน
อีกแล้วนะ คุณเห็นคนอื่นดีกว่าเมียของตัวเองอีกแล้วนะ
โอ้ย คุณนี่มันโคตรน่ารำคาญเลยว่ะ ถ้าเป็นฝนนะเขาไม่ทำตัวแบบนี้แน่ นี่ถ้าคุณไม่ลืมของ เราคงไม่ต้องแวะกินข้าวหรอก ป่านนี้คงถึงบ้านกันแล้ว
ฟ้าขอโทษค่ะ ฟ้าไม่ได้ตั้งใจ
คุณต้องมีสติกว่านี้นะฟ้า จะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาวนรถไปมาแบบนี้ ผู้หญิงแบบคุณมันน่าเบื่อที่สุดเลย รู้ตัวไว้ด้วย
ฟ้าไม่กินก็ได้นะคะ เราจะได้ประหยัดเงิน
นี่ประชดผม คิดว่าผมจะง้อหรือไง ไม่กินก็ไม่ต้องกินดิผมจะกิน
อะไรเหรอคะ ใครอะ
ฝน
กัน เชิญนั่งก่อนสิคะ
ครับ ดีใจจังเลยที่ได้เจอคุณน่ะ ไปไงมาไงอ่ะถึงได้มาแถวนี้ได้
อ่ะฝนกำลังจะไปพัทยานะคะ
เอ้า ผมก็เพิ่งไปมา นี่กำลังจะกลับกรุงเทพเลย เอางี้ คุณไปนั่งโต๊ะผมไหม
นั่นใครอ่ะ แฟนเหรอ
อ๋อ
โอเคค่ะ ฉันจะไปนั่งกับคุณ
ครับ น้ำส้มครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วตกลงฝนจะไปทำอะไรที่พัทยา
ฝนไปงานเลี้ยงขอบคุณตัวแทนขายเครื่องสำอางของฝนนะคะ ยอดขายดี ออเดอร์นี่เพียบเลยนะคะ
คุณเก่งอยู่แล้วฝน อ๋อ ฝนที่นี่มีซีซ่าสลัดที่คุณชอบด้วยนะ คุณอยากกินไหมเดี๋ยวผมสั่งให้
กันจำได้ด้วยเหรอคะว่าฝนชอบทานอะไร
เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับฝน ผมไม่เคยลืมเลย
กันคะ เดี๋ยวฟ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวราดหน้าให้กันนะคะ
มื้อเย็น กันเขาไม่ทานอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ มันไม่ย่อย ข้าวต้มร้อนๆไหมคะ สบายท้องดี
ฝนนี่ รู้ใจผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
อุ๊ย อะไรเปื้อนอ่ะ ผมเช็ดให้
เป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ฉันไม่หิว ฉันจะไปรอที่รถ
ตามใจ ฝน ที่นี่มีน้ำตะไคร้ที่คุณชอบด้วยนะ กินไหม
ก็ได้ค่ะ
นี่คุณเป็นประสาทอะไร หึงไม่เข้าท่า
หึงเพราะเห็นผัวของตัวเองไปอีออกับผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะไม่เข้าท่า คุณไม่สนใจความรู้สึกของฉันเลย ปล่อยให้ฉันไปนั่งรอในรถอยู่คนเดียวอ่ะ
เอ้า ก็คุณไปเอง ผมไม่ได้ไล่ อย่างงี่เง่าได้ไหมฟ้า มันน่าเบื่อ หัดเอาอย่างฝนเขาบ้าง ฝนเขาทั้งสวย ทั้งรวย ทั้งเก่ง แล้วดูสภาพคุณสิ อย่างกับป้าข้างบ้าน ผมว่านะ คุณเอาเวลาที่จ้องจับผิดคนอื่นเนี่ย ไปปรับปรุงตัวเองดีกว่า คุณรู้ไหม ฝนเขาเก่งทั้งงานนอกบ้าน แล้วก็งานในบ้าน
อีกแล้วนะ คุณเห็นคนอื่นดีกว่าเมียของตัวเองอีกแล้วนะ
โว้ย คุณนี่มันโคตรน่ารำคาญเลยว่ะ ถ้าเป็นฝนนะ เขาไม่ทำตัวแบบนี้แน่
ตั้งแต่กันเขาเจอแฟนเก่าวันนั้นอ่ะ เขาก็หาเรื่องด่าฉันทุกวัน ฉันทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
ผัวแกนี่จริงๆเลย เอางี้ ให้ฉันไปบวกมันเอาเลือดโง่ๆออกจากหัวมันสักหน่อยดีไหม
จะบ้าเหรอออฟ เอะอะก็ใช้กำลัง
เอ้าก็คนอย่างผัวไอ้ฟ้าถ้าไม่เจ็บตัวมันไม่สำนึกหรอกเชื่อเราดิเราเรียนมา
ฟ้า นางผู้หญิงหน้าด้านไม่มีปัญญาหาผัวเองเหรอถึงมาแย่งผัวของฉันน่ะ
ฟ้า บ้าไปใหญ่แล้ว ผมแค่ไปช่วยฝนเลือกเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบริษัทแค่นั้นเอง
อ่อยซะมากกว่าสิ เลือกของแค่นี้เลือกเองไม่เป็นหรือไง
กันคะ ฝนไม่ชอบให้ใครมาพูดกับฝนแบบนี้นะคะ
ฟ้า กลับบ้านไปซะ อย่าทำให้ผมขายขี้หน้าไปมากกว่านี้ ทำไมไม่วางตัวเป็นผู้ดีแบบคุณฝนเขาบ้าง
ถ้ารักกันมาก แล้วคุณเลิกกับมันมาแต่งงานกับฉันทำไม เอางี้ไหม คุณหย่ากับฉันซะ แล้วคุณก็ไม่แต่งงานกับมันเอาไหมล่ะ
คุณจะจัดการเรื่องนี้ยังไง แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ว่าฉันไม่ชอบให้ใครมาพูดกับฉันแบบนี้
ไม่เอานะฝน คุณใจเย็นๆก่อนสิ สั่งอะไรหวานๆกินก่อนไหม เอาล่ะ เอาเป็นว่าผมขอโทษคุณก็แล้วกัน แต่ผมคิดว่าผมจะเลิกกับฟ้า ผมเบื่อเขาเต็มทีแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาคบกัน เปิดตัวให้มันยิ่งใหญ่ไปเลยดีไหม
<laughs> คุณจะกลับมาคบกับฉันเหรอคะ ท่าทางคุณนี่จะความจำไม่ดีนะคะกัน คุณลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าเราเลิกกันด้วยเรื่องอะไร ถ้าจำไม่ได้ ฉันจะบอกให้ ฟังให้ดีนะคะ เราเลิกกันเพราะคุณไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย คุณไม่ให้เกียรติผู้หญิง ชอบเอาแฟนตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ไงคะ จำได้หรือยัง
แต่เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะฝน เรามาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้นี่
ตอนแรกเนี่ย ฉันก็คิดแบบนั้นนะคะ แต่พอฉันเห็นคุณทำกับเมียของคุณ เหมือนที่คุณเคยทำกับฉัน ฉันก็รู้ว่าคุณไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะไม่ชอบเมียของคุณที่พูดจาแรงๆกับฉัน แต่ฉันก็อดเห็นใจเขาไม่ได้ แล้วอีกอย่าง ฉันไม่ชอบเป็นมือที่สาม ฉันว่านะคะ เราอย่าเจอกันอีกเลยค่ะ
อะไรวะ บ้าอะไรกันหมดเนี่ย ฟ้า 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 คุณอยู่ไหนอะฟ้า ฟ้า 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 เมื่อกี้ผมขอโทษคุณนะ ผมมันไม่ดีเองอะ เอาเป็นว่า ต่อไปนี้ผมจะไม่ไปเจอฝนอีกแล้ว ผมขอโทษนะ อ้าว แล้วนี่เก็บของจะไปไหนอะ
ฉันจะย้ายออกจากที่นี่ อย่างที่ฉันบอก ฉันจะเลิกกับคุณ
ทำไมอ่ะ ผมก็ขอโทษแล้วนี่ฟ้าคุณพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้หรอกค่ะกัน ผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิง ไม่ปกป้อง และไม่ใส่ใจความรู้สึกอย่างคุณ คบไปก็ปวดหัวเปล่าๆลาก่อนนะคะกัน อ๋อ และอย่าไปทำนิสัยแบบนี้กับแฟนใหม่ของคุณนะคะ เพราะคงไม่มีใครชอบโดนเปรียบเทียบกับใคร คนที่โดนเปรียบเทียบบ่อยๆทุกๆวัน มันทำให้จิตใจด้านชา แบบที่ฉันเป็นอยู่ตอนนี้ไง
แม่ แม่กินไม่ได้นะ
นางลูกเลวนางลูกทรพีนี่แกงกกับแม่เหรอ เอามานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้แม่ แม่กินไม่ได้
ทำไมถึงจะกินไม่ได้เงินก็เงินฉันซื้อไม่ใช่เงินแกสักหน่อย
ก็แม่เป็นเบาหวานอยู่ แม่กินไม่ได้
ไอ้นั่นก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินไม่ได้แกจะให้ฉันอดตายหรือไงฮะนางลูกเลว
โอ๊ยโอ๊ยแม่ฟังเจ็บแม่
คุณอาครับพ่อเลยครับถือว่าผมขอ
เดี๋ยวนางฟางนี่แกกล้านัดผู้ชายเข้าบ้านเหรอ ฉันจะต้องตีแกให้ตายแกจะได้ไม่ต้องทำเรื่องขายหน้า
คุณอาครับคุณอาพ่อเลยครับแม่แม่ครับ
นัดฟ้า ลูกสองคนมาก็ดีแล้วดูน้องแกสิเนี่ยวันๆนี้ไม่ทำอะไรนัดแต่ผู้ชายเข้าบ้าน
กัน พี่ว่ากันกลับไปก่อนเถอะ
ฟางรีบเอาจานไปเก็บเร็ว ค่ะ
เห็นไหมครับแม่เขาไปแล้วอะครับ พูดง่ายๆแค่นี้เอง
แม่คะ ฟ้ากับนัดซื้อของมาฝากแม่เพียบเลยค่ะ แม่ดูสิคะ
แกดูไว้นะนางฟาง แกดูพี่สองคนแก เขาเรียนจบแล้วเขามีหน้าที่การงานอย่างเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่แค่ส่งเงินมาให้แม่ทุกเดือนนะ เขายังซื้อของกลับมาให้เยอะแยะ ทำไมแกไม่หัดทำตัวเก่งๆเหมือนพี่เขาบ้าง ไปหางานการดีๆทำ ไม่ใช่วันๆแต่ขี้เกียจสันหลังยาวไปวันๆ
เออ ฟาง พี่ซื้อเสื้อมาฝากอะ ลองดูสิ
จะซื้อมาฝากมันทำไม แบบนี้มันยิ่งเคยตัว อยู่เกาะพี่เกาะแม่ไปอย่างเงี้ย เป็นภาระคนอื่น
ฟาง มีอะไรพี่กินบ้างอะ
มีแต่แกงจืดกับน้ำพริกอะจ้ะพี่นัท
หัวขี้เรื่อยอย่างมันอะทำเป็นอยู่ไม่กี่อย่างหรอก โง่จะตาย
เออแต่ฟ้าว่าฟางก็ทำอาหารอร่อยดีนะคะ ฟ้าชอบ
ใช่ อยู่กรุงเทพเนี่ยมีแต่ของกินไม่ถูกปากอะกลับบ้านมากินกับข้าวฝีมือน้องสาวพี่ทำเนี่ยอร่อยกว่าเยอะเลย
ฟาง เราไปตั้งสำรับกันดีกว่า เดี๋ยวพี่ช่วย
ฟาง เดี๋ยวแกเก็บโต๊ะเก็บจานให้เรียบร้อยนะ หัดทำงานให้คุ้มกับข้าวที่กินเข้าไปบ้าง อย่าลืมนะว่าไอ้ที่กินกินอยู่เนี่ยไม่ใช่เงินของแก
เออแม่ ฟ้าซื้อช็อกโกแลตมาฝากแม่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้างในกันดีกว่าไปค่ะ
ผมไปด้วยครับ
ไป
ร้องไห้อีกแล้วนะ
กัน ทำไมแม่ไม่เคยรักฟางเลยอ่ะ ทำไมแม่รักแต่พี่ๆอ่ะ ฟางทำอะไรก็ไม่เคยดีในสายตาแม่เลยอ่ะ
แต่สำหรับผม ฟางดีที่สุด รออีกหน่อยนะฟาง ผมจะเก็บเงินมาขอ
แต่งงานเหรอ
ใช่ ฟางจะได้ออกไปจากบ้านนี้ไง
ไม่อ่ะ ฟางทิ้งแม่ไปไม่ได้อ่ะกัน
ทำไมล่ะฟาง ฟางจะทนอยู่ทำไมอ่ะ ในเมื่อแม่ไม่เคยเห็นฟางมีค่าเลย
กันรู้ไหม ทำไมฟางถึงไม่หางานทำ ทำไมฟางถึงยอมให้แม่ด่าอยู่ทุกวัน เพราะว่าฟางห่วงแม่ไง ตั้งแต่ที่พี่สองคนไปเรียนที่กรุงเทพ ฟางก็เห็นแม่ต้องทำงานหนักอยู่คนเดียว ฟางก็เลยต้องเลือกเรียนอยู่ที่นี่ พอเรียนจบ แม่ก็ป่วย แล้วกันจะให้ฟางทิ้งแม่ไปอยู่ที่อื่นได้ไงอะ
งั้นผมจะแต่งเข้าบ้านฟางเอง เหมือนมีคนมาผมกลับก่อนนะ
ฟาง มาอยู่ตรงนี้นี่เอง อย่าเสียใจไปเลยนะ
ฟางก็แค่น้อยใจอ่ะพี่ฟ้า แม่ ไม่เคยเห็นฟางเป็นลูกเลยอะ
หืม ทำไมแกงมันเผ็ดอย่างนี้ล่ะฟ้าแกงส้มนี่ก็เปรี้ยวปี๊ดเลย เจ้าฟางมันโง่ๆนะมันยังทำกับข้าวอร่อยกว่าแกอีก
โถแม่อยู่กรุงเทพฟ้าเคยทำกับข้าวที่ไหนทำงานมาก็กว่าจะเลิกเลิกมาก็กว่าจะถึงบ้านถึงบ้านมาก็เหนื่อยแล้วฟ้าก็ได้แต่ซื้อข้าวถุงแกงถุงกินก็เท่านั้นแหละแม่
โอ้ยจะเป็นลม นี่แกสองคนทำงานเงินเดือนเยอะแยะงานบ้านสู้เจ้าฟางไม่ได้สักอย่าง ว่าแต่ นี่ เจ้าฟางมันหายหัวไปไหนเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ช่างมันเถอะแม่ นางน้องไม่รักดีเนี่ยป่านนี้คงหนีไปอยู่กับผู้ชายแล้วมั้ง
นั่นสิเนอะ ไม่มีฟางก็คงไม่เป็นไรหรอกนะแม่มีแค่ฟ้ากับนัดก็พอแล้วใช่ไหมคะ อ่ะแม่ กินไข่เจียวดีกว่าเดี๋ยวฟ้าตักให้ อืม อร่อยมากเลยนะ อืมลองชิมดู
มันเค็ม ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
เอาแม่ แม่จะไปไหนอะ
แม่ก็จะเข้าครัวไปทำกับข้าวนะสิกับข้าวรสจัดอย่างเงี้ยเจ้าฟางมันกินไม่ได้หรอก อย่างเจ้าฟางอ่ะเขาชอบกินต้มจืดอะไรอย่างนั้นน่ะของโปรดมัน
แม่ครับ แม่มายืนทำอะไรตรงนี้ครับทำไมไม่เข้าบ้าน
ในบ้านน่ะมันร้อนอุดอู้แม่ก็มายืนรับลมตรงนี้ดีกว่า อืม นี่ นางฟางมันหายหัวไปไหนเนี่ย เอาใหญ่แล้วบ้านช่องไม่รู้จักกลับป่านนี้ข้าวปลากินหรือยังก็ไม่รู้
นั่นไงน้องฟางมาพอดีเลยค่ะ
หนังลูกไม่รักดีทิ้งแม่ไปไหนได้ทั้งวันฮะ ทิ้งไปไหนไปไหน ไอ้กัน แกพาลูกฉันไปไหนมานี่แกจะหลอกลูกสาวฉันใช่ไหม
แม่ครับพอแล้วครับแม่ แม่รู้ตัวไหมครับ พอฟางไม่อยู่แค่วันเดียวแม่ไม่เป็นอันทำอะไรเลยอะ แล้วแม่ก็พูดถึงฟางตลอดฟางเขาดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ แบบนี้เนี่ย แม่เห็นคุณค่าในตัวน้องหรือยังครับ
พวกเราสองคนทำงานที่กรุงเทพส่งเงินมาให้แม่ใช้ก็จริงแต่ว่าพวกเราสองคนอ่ะไม่เคยอยู่ดูแลแม่เลย มีแต่ฟางเท่านั้นที่คอยดูแลแม่ตลอด แบบนี้อ่ะแม่ต้องรักฟางให้มากๆนะคะ คุณกันเขาเป็นคนดีและที่สำคัญเขาก็รักฟางมากๆด้วย ถ้าแม่ยอมเปิดใจสักหน่อย ครอบครัวเราก็จะมี
พอหยุดพูดได้แล้วฉันไม่อยากฟัง และฉันก็ไม่ต้อนรับแกด้วยไอ้กัน
แม่ ฟาง พี่ขอโทษนะ ที่ผ่านมาพวกพี่สองคนเนี่ย ไม่ได้ดูแลน้องเลย
คุณกันคะ ถ้าคุณกันแต่งงานแล้ว ฝากดูแลฟางให้ดีๆด้วยนะคะ
ฟางคงไม่แต่งงานหรอก ถ้าฟางแต่งงานไป แล้วใครจะดูแลแม่ล่ะ
แต่แม่เขาดุฟางตลอดเลยนะฟางทนได้เหรอ
นั่นสิ พี่ยอมใจฟางจริงเลยอะ
เพราะว่าฟางห่วงแม่ไง ฟางรักแม่ ถึงแม่จะไม่รักฟางก็เหอะ แล้วจะให้ฟางทิ้งแม่ไปได้ยังไงอะ พี่นัทพี่ฟ้า
ฟาง แม่ขอบใจฟางมากนะลูก ที่ลูกรักแล้วก็ดูแลแม่ คิดถึงแม่ตลอด ฟางคิดถูกแล้วลูกที่ฟางไม่แต่งงาน เพราะถ้าฟางแต่งงานไปแม่จะอยู่ยังไงล่ะลูก นี่แค่ฟางไม่อยู่บ้านแค่วันเดียวแม่ยังทำอะไรไม่ถูกเลย
แต่ฟางก็ต้องมีชีวิตของเขานะครับแม่
ไม่ได้
แม่
แม่
ก็ถ้าฟางแต่งออกไม่ได้ ก็ให้แต่งเข้าสิกันมันจะยอมไหมล่ะ
ว่าไงกัน
ว่าไงกัน
ยอมครับ
ก็แค่นั้นน่ะ
แม่
ฟาง ต่อไปนี้อย่าหายไปไหนอีกนะลูก รู้ไหม ฟางไม่อยู่แล้วแม่ใจหายมากเลย